รู้สึกว่าเหมือนจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าจะไม่ได้รับการยืนยันจากทางครอบครัวของหนุ่มเอสกันตพงศ์ก็ตามครับหลวงพี่อุเทนแห่งวัดท่าไม้โพสต์ภาพครับคุณผู้ชมครอบครัวของหนุ่มเอสกันตพงศ์และที่สำคัญคือตัวหนุ่มเอสกันตพงศ์เอง สามารถกลับมามีสตินั่งยกมือนะครับไหว้ น่าจะมีการไปที่วัดกันหรือไม่ไปทำพิธีอะไรหรือไม่หรือว่าไปทำบุญกัน แต่ที่แน่คือหนุ่มเอสเนี่ย ดูท่าทางกลับมามีชีวิตชีวาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมนี่หลายอย่างที่ทุกคนทราบว่าหลังจากที่เกิดเหตุที่เจ้าตัววูบไปเนี่ย ร่วมเดือนแล้วนะครับที่ไม่ได้สติแล้วก็รักษาที่โรงพยาบาลขณะที่ภรรยาอย่างคุณคริสเตียน่าเนี่ยก็คอยอัปเดตอาการอยู่ให้กับแฟนคลับได้รับทราบเนี่ยครับเมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาแชร์ภาพครับวัดท่าไม้เขาเผยแพร่ภาพของหนุ่มเอสกันตพงศ์เนี่ยอยู่ในชุดผู้ป่วยพร้อมกับรอยยิ้มนั่งยกมือไหว้หลวงพี่อุเทนหรือพระครูประหลัดอุเทนสิริสาโรเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ที่โรงพยาบาลโดยมีภรรยาคือคุณคริสตี้คริสติน่าและก็ครอบครัวเนี่ยร่วมเฟรมอยู่ด้วย เพจ Facebook วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยโพสต์ภาพนะครับระบุข้อความว่าการสร้างบุญเพื่อเสริมสร้างผลบุญหนุนนำต้นทุนชีวิตให้พบเจอแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยและถึงพร้อมดังใจปรารถนาทุกประการ ยิ่งสร้างยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเจริญ ว่าด้วยอานิสงส์แห่งการทำบุญ นี่ช่วยชำระกายวาจาใจให้สะอาดเปรียบเสมือนสมบัติเฉพาะตนช่วยเป็นเกราะป้องกันภัยในวัฏสงสารทำให้เราประสบแต่ความสุขร่มเย็นสมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการนี่ครับคุณผู้ชมนอกจากนี้แอดมินเพจวัดท่าไม้เนี่ยคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวเพิ่มว่าวันนี้พระอาจารย์ได้เยี่ยมพี่เอสเก่งมากแข็งแรงมากปัญญาดีมาก แฟนๆเข้าไปสาธุและร่วมยินดีเป็นจำนวนมากครับขณะที่บางคนเนี่ยเข้าไปสอบถามด้วยเพราะสงสัยว่าเฮ้ยภาพจริงหรือภาพเก่าภาพปัจจุบันหรือเปล่าภาพจริงๆใช่ไหม ก็ทางที่ดีเนี่ยควรต้องต้องรอทางครอบครัวคือภรรยาหรือว่าครอบครัวของคุณเอสเนี่ยรวมไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยออกมายืนยันให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลการรักษาของหนุ่มเอสเนี่ยน่าจะชัดเจนยิ่งกว่านะครับคุณผู้ชมครับ